วันนี้พี่การมี 5 เทคนิคที่จะช่วยพวกเราในการเพิ่มโกรทฮอร์โมนนะคะ ย้อนวัยลดไขมันแล้วก็ป้องกันมะเร็งมาดูกันเลยว่าทำยังไงกันบ้างนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่การนะคะรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยนะวันนี้เนี่ยพี่การได้รวบรวมนะ5 เทคนิคขั้นเทพเลยที่จะทำให้พวกเราเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มโกรทฮอร์โมนให้กับร่างกายได้นะคะอันดับแรกเลยมารู้จักโกรทฮอร์โมนกันก่อนนะคะโกรทฮอร์โมนเนี่ยก็คือฮอร์โมนที่ช่วยในเรื่องของการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอส่วนของเด็กๆอะไรอย่างนี้นะถ้าหากว่าเราสามารถที่จะกระตุ้นหรือว่าเพิ่มโกรทฮอร์โมนได้เนี่ยก็จะเป็นฮอร์โมนที่ช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของร่างกายในเรื่องของสมองในเรื่องของความคิดต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นโกรทฮอร์โมนเนี่ยจำเป็นและก็สำคัญมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นเรามาเรียนรู้กันว่า 5 เทคนิคขั้นเทพที่จะสามารถที่จะเพิ่มโกรทฮอร์โมนได้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะเริ่มกันเลยที่เทคนิคที่1นะคะก็คือในเรื่องของการลดอินซูลินนั่นเองนะคะในเรื่องของการลดอินซูลินก็คือถ้าเมื่อไหร่ที่อินซูลินของเราเนี่ยมันเยอะจนเกินไปเนี่ยมันจะทำให้โกรทฮอร์โมนเนี่ยหลั่งออกมาน้อยลงนะคะซึ่งวิธีการลดอินซูลินนะทำยังไงได้บ้างนะคะก็คือ 1. คุมอาหารที่เป็นของหวานข้าวแป้งน้ำตาลนะคะเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรากินอาหารกลุ่มนี้เข้าไปเยอะๆอินซูลินจะหลั่งออกมาเยอะมากนะคะเพื่อที่จะมาดึงน้ำตาลเหล่านี้เนี่ยกลับเข้าไปเก็บที่ตับกลับเข้าไปเก็บที่เซลล์นะคะเพราะฉะนั้นก็คือเราจะต้องลดอินซูลินเพื่อต้องการที่จะให้เพิ่มโกรทฮอร์โมนนะคะอย่าลืมข้าวแป้งน้ำตาลของหวานนะคะทานให้น้อยลงนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือเพิ่มในกลุ่มของผักนะคะแต่เน้นย้ำควรจะเป็นผักที่มีแป้งต่ำและกากใยสูงนะคะอันนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการลดระดับอินซูลินมาได้นะคะซึ่งผักในกลุ่มนี้นะอย่างเช่นบรอกโคลีนะคะผักกาดขาวผักบุ้งกะหล่ำปลีนะคะอันนี้เนี่ยสามารถที่จะรับประทานได้นะคะกากใยสูงและแป้งต่ำนะคะและมาถึงเทคนิคที่2ที่จะช่วยพวกเราในเรื่องของการเพิ่มโกรทฮอร์โมนนะคะก็คือการนอนที่มีคุณภาพนะคะหลายๆคนเอาเวลาเป็นตัวตั้งนะจริงๆแล้วถ้าหากว่าเราหลับไม่สนิทไม่ว่าเราจะหลับกี่ชั่วโมงนะ8ชั่วโมง10ชั่วโมง12ชั่วโมงแต่พลิกไปพลิกมาตลอดเวลาอันนี้เรียกว่าหลับไม่มีคุณภาพนะคะหลับไม่ลึกโกรทฮอร์โมนก็ไม่หลั่งนะการหลับที่ดีการหลับที่มีคุณภาพคือการหลับลึกนะคะหลับสนิทนะโดยช่วงเวลาที่เราควรเข้านอนเพื่อที่จะกระตุ้นโกรทฮอร์โมนนะคะก็คือให้เวลานอนของเราเนี่ยครอบคลุมอยู่ในช่วง4ทุ่มถึงตี 4นะคะอาจจะนอน4ทุ่มตื่น6โมงเช้านอน4ทุ่มตื่น7โมงเช้าอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าให้เวลานอนเนี่ยมันครอบคลุมในช่วงของ4ทุ่มถึงตี 4ก็จะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยหลั่งโกรทฮอร์โมนออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะและที่สำคัญต้องเป็นการหลับการนอนที่มีคุณภาพด้วยนะคะว่าใครที่มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับนะพี่การเคยทำคลิปเอาไว้นะคะว่าต้องทำยังไงบ้างจะทำให้เราเนี่ยถึงหลับได้ดีหลับได้มีคุณภาพแล้วก็หลับลึกนะคะซึ่งตามไปดูกันได้ตามลิงก์ข้างบนนี้ได้เลยนะคะ และมาถึงเทคนิคที่3นะคะในการที่จะช่วยเพิ่มโกรทฮอร์โมนนะคะก็คือในเรื่องของการทำ IF นั่นเองนะคะ IF หรือ Intermittent Fasting นะคะเอาแค่แบบว่าถ้าหากว่าใครเริ่มต้นนะเอาแบบง่ายๆก่อนแล้วกันนะคะ 16-8 นะคะมีช่วงเวลาที่อดนะคะอดไม่ทานอาหารเนี่ย16 ชั่วโมงและทาน 8 ชั่วโมงนะจะเอาเวลาไหนก็ได้นะคะแต่ถ้าหากว่าให้พี่การแนะนำนะก็คือในช่วงกลางวันเนี่ยให้เราทานเพราะว่าเราต้องใช้พลังงานนะแล้วเราค่อยไปอดในช่วงกลางคืนเอานะคะเพราะฉะนั้นการทำ IF ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่จะเป็นตัวกระตุ้นในเรื่องของการทำให้โกรทฮอร์โมนเนี่ยหลั่งมากยิ่งขึ้นนะคะไปทำกันมาถึงเทคนิคที่4นะคะที่จะเป็นตัวช่วยให้เราเนี่ยสามารถเพิ่มโกรทฮอร์โมนได้นะคะก็คือการลดฮอร์โมนความเครียดนั่นเองนะคะซึ่งเจ้าฮอร์โมนความเครียดก็คือฮอร์โมนคอร์ติซอลนั่นเองนะคะซึ่งมันจะหลั่งออกมามากๆเลยเมื่อเรารู้สึกว่าเรารู้สึกเครียดเรารู้สึกว่าจะต้องต่อสู้กับอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะสภาวะเครียดสภาวะกดดันจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยหลั่งคอร์ติซอลออกมาค่อนข้างเยอะนะคะซึ่งคอร์ติซอลเมื่อไหร่ที่ออกมาเยอะๆจะทำให้โกรทฮอร์โมนลดต่ำลงนะคะเป็นแบบว่าผกผันกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่รู้สึกว่าเริ่มมีความเครียดนะคะอันนี้เนี่ย1มันจะทำให้เราเนี่ยแก่เร็ว2มันจะทำให้ไขมันในเลือดเราสูงขึ้นนะคะแล้วก็3มันจะทำให้เราเนี่ยเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งได้นะคะเพราะฉะนั้นพยายามผ่อนคลายออกกำลังกายหรือถ้าหากว่ามีความเครียดลองหาวิธีนะคะซึ่งแต่ละคนก็จะมีวิธีที่มัน match กับตัวเองที่ไม่เหมือนกันบางคนออกกำลังกายแล้วดีขึ้นบางคนคุยกับเพื่อนแล้วดีขึ้นบางคนร้องเพลงแล้วดีขึ้นบางคนออกไปเที่ยวแล้วดีขึ้นเพราะฉะนั้นลองพยายามหาสิ่งที่จะสามารถที่จะบำบัดความเครียดของเราได้นะคะและมาถึงเทคนิคที่5นะคะที่จะสามารถช่วยพวกเราในเรื่องของการเพิ่มโกรทฮอร์โมนได้นะคะก็คือในเรื่องของการออกกำลังกายนั่นเองนะคะซึ่งถ้าเมื่อไหร่ที่เราเนี่ยออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะสัปดาห์ละประมาณ 3-4 ครั้งนะครั้งละประมาณ 30 นาทีนะอันนี้ก็จะช่วยเพิ่มโกรทฮอร์โมนได้นะคะแล้วก็มีการศึกษาวิจัยอีกอย่างหนึ่งนะอันนี้สำหรับใครที่สนใจในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะก็คือในเรื่องของการออกกำลังกายแบบ HIIT หรือว่า HIIT นะคะ High Intensity Interval Training นะคะ HIIT นะคือการออกกำลังกายที่ทำให้หัวใจของเราเนี่ยเต้นเร็วที่สุดเหนื่อยที่สุดนะ1นาทีหลังจากนั้นพัก3นาทีเริ่มอีก1นาทีนะคะด้วยวิธีไหนก็ได้นะอาจจะวิ่งเร็วๆหรือว่าชกแบบเร็วๆหรืออะไรก็ได้ที่จะทำให้หัวใจของเราเนี่ยมันเต้นเร็วที่สุดแล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อยที่สุดนะคะทำ1นาทีพัก3นาทีนะทำไปสักประมาณ 3-5 รอบนะเอาสัก2ครั้งต่อ1สัปดาห์แค่นี้นะคะมันจะทำให้โกรทฮอร์โมนเนี่ยหลั่งแบบมากๆเลย 700% เลยทีเดียวนะคะอันนี้มีการศึกษาวิจัยนะคะก็ถ้าหากว่าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมลองไป search หาดูนะคะการออกกำลังกายแบบ HIIT นะคะ HIIT นะครบไปแล้วกับ5เทคนิคเทพๆนะที่จะช่วยพวกเราในเรื่องของการเพิ่มโกรทฮอร์โมนนะคะเดี๋ยวพี่การสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ 1. ให้พวกเราเนี่ยพยายามไปลดอินซูลินนะคะ โดยการลดข้าวแป้งน้ำตาลของหวาน แล้วก็เพิ่มผักที่มีแป้งน้อยแล้วก็กากใยเยอะนะคะ2ก็คือให้พยายามนอนอย่างมีคุณภาพนะคะ โดยให้ช่วงเวลานอนเนี่ย cover อยู่ในช่วง4ทุ่มถึงตี 4นะคะ และหลับให้ลึกนะคะ อันนี้ก็จะช่วยเพิ่มโกรทฮอร์โมนได้นะคะ 3. ทำ IF นะคะ เริ่มต้นง่ายๆ 16-8 นะคะ และอันที่4นะคะก็คือให้พยายามลดฮอร์โมนแห่งความเครียดหรือว่าฮอร์โมนคอร์ติซอลนะคะ ใครเครียดให้พยายามพาตัวเองออกมาจาก state นั้นให้เร็วที่สุดนะคะ อยู่นานๆไม่ได้นะ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยแก่เร็วไขมันในเลือดสูงและเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งมากๆเลยนะคะ ที่5นะคะก็คือในเรื่องของการออกกำลังกายนะ และถ้าหากว่าใครที่แบบว่าอยากจะเพิ่มโกรทฮอร์โมนแบบสูงมากๆนะ 700% นะคะ ลองออกกำลังกายด้วยวิธี High Intensity Interval Training ดูนะคะ HIIT นะ อันนี้ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ได้ผลคุ้มค่านะคะ ก็ลองดูกันนะคะทุกคน ก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ พี่การก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่การนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่การรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ